กัดแล้วครับ กัดจนได้ครับ สายแล่นแล้วครับ ผมว่าอยู่มันสิกัดจนได้ มันวนอยู่ หยุดแล้วครับ ไปแล้วครับ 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 เดี๋ยวเอาเลยครับ อยู่ อยู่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  โอ้ย กล้องกะเบี้ยวอะ ติดแหนครับ ติดแหนครับ โอ้ย พุ่นครับ ปอดอื้อๆ เลย อยู่บ่น้อ คือหนักตึงๆ แท้น้อ อุ้ย อย่าพอหลุดเด้อ วัดหลายเทื่ออยู่ โอ้ย อย่าว่าหลุดเถาะเว้ย วัดหลายเทื่อ น่าสิหลุด โอ้ย เสียดายจังวะ ตัวใหญ่อยู่เด้นี่ ตัวนี้ โอ้ย เสียดายครับ หลุดอีหลีครับ เบ็ดบ่สอดบ่ เสียดาย โอ้ย สวยแล้วครับ สิได้กลับแล้วครับ บ่อยู่ครับ ชาเปิดกาดใส่เลยนี่